ในโหมดใหม่ของ Gundam Drakness นะฮะ จะมีให้เล่น ในส่วนของการผสมผสานโหมดซอมบี้กับกันดั้ม นะ กับอีเวนต์ Drakness ที่ไม่ว่าจะ เป็นการทำความร่วมมือกับอะไรก็ตามที่เป็นครั้งยิ่งใหญ่ก็จะเป็นการ collab กิจกรรมอีเวนต์ในครั้งนี้ เป็นสัญลักษณ์ของโหมดซอมบี้ก็ว่าได้นะครับ จะทำให้โหมดของซอมบี้นั้นมีผู้เล่นมากขึ้น แต่มากขึ้นหรือเปล่า มันมากเฉพาะช่วงกิจกรรมไง คือสะสมของเสร็จแล้วก็ เลิกเล่น <laughs> แล้วก็ทำภารกิจใหม่ๆ แล้วก็จะทำความร่วมมือกันดั้มทั้งทีก็ต้องมีอีเวนท์ ที่เป็นตัวกันดั้มเข้ามาเสริมด้วยนะ ในภาคของ Academy Star ใช่ไหม ถ้าจำชื่อเรื่องไม่ผิดนะAcademy Star หรือเปล่า นั่นแหละ ก็ มีมังกรอยู่บนท้องฟ้า ปกติเขาเรียก map ซอมบี้กันแต่ผมชอบเรียก map มังกร เพราะว่า map ซอมบี้ก็ซอมบี้ไง map ซอมบี้มันก็เป็นซอมบี้ map มังกรก็จะเป็นแบบมังกรของ collab ของ Darknet ไม่ใช่ collab ของAcademy Star ใช่ป่ะ มันก็คนละอย่างกันใช่ไหมพอเรียกบอก map ซอมบี้เราก็จะเอาไปปนกันซอมบี้กับซอมบี้ อันนี้ถ้าเกิดว่ากันดั้มมันเข้ามาเราก็จะไม่เรียก Darkness ส่วนตัวผมนะ หมายถึงผมนะ ผมก็จะเรียกโหมดซอมบี้กับโหมดกันดั้ม <laughs> โหมดซอมบี้กับโหมดกันดั้ม ผมเชื่อเลยหลายคนมันก็ต้องเรียกโหมดซอมบี้คอมซอมบี้กันดั้ม จะเรียกกันอย่างนี้แน่นอนเลย ก็จะมี นะของรางวัล เยอะมากมาย ไม่รู้ว่า collab กันดั้มจะมีลาย camo อะไรเข้ามานะแต่ขอให้สวยๆแล้วกัน คนเขาก็ใส่ลายของ ไอ้นั่นเยอะเหมือนกันนะ ลาย collab ของ Academy Star ใช่ไหม ในเรื่องก่อนเยอะมาก อ่ะ collab ครั้งนี้ของกันดั้มก็อย่าลืมไปทำภารกิจสะสมกันด้วย camo ก็อาจจะมีก็ได้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ ฝากกดติดตามกดใจคอมเมนต์พูดกันได้ และฝากแชร์เพื่อนด้วย เพื่อนตกข่าวในส่วนของการ collab เก็บ camo ของ Academy Star รอบครั้งที่แล้ว มาบอกว่า พี่ครับมีลายนี้จะกลับมาไหมครับ ก็ต้องรอ collab ใหม่นะฮะ บนกลับมานะ ในส่วนของกันดั้มแชร์เพื่อนเผื่อเพื่อนคนนั้นอาจจะไม่รู้ว่าพี่ collab กันดั้มแล้วก็มาถามกลับอีกว่าพี่กันดั้มจะกลับมาอีกไหม ลิขสิทธิ์เขาแพงนะฮะ ก็เป็นไปได้ก็ฝากแชร์เพื่อนเผื่อเพื่อนไม่รู้นะ เดี๋ยวของมันไปแล้วเขาไม่ได้เอากลับมาก็รอโอ้โหกี่เดือนกี่ปี อ่ะ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ